สวัสดีค่ะ นางสาวสิริกัญญาเพชรแอง คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ วันนี้จะมาพูดเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยได้มีการกำเนิดงาน ตามกรอบแนวคิดของมหาวิทยาลัยสีเขียว จากเกณฑ์การประเมินทั้ง 6 ด้าน คือ 1. สถานที่ตั้งและระบบสาธารณูปโภค 2. การจัดการพลังงานและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ 3. การจัดการขยะหรือของเน่าเสีย 4. การใช้น้ำ 5. การจัดการระบบขนส่ง 6. การศึกษาหรือวิจัย จนได้รับอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับที่ 1 ของไทย 2 ปีซ้อน เป็นสถาบันการศึกษาสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดในโลก อันดับที่ 40 ของมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายแก๊สเรือนกระจกของประเทศไทย จึงได้กำหนดนโยบายและเป้าหมายในการเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ในปี ค.ศ. 2535 โดยกำหนดแผนงานดังนี้ มิติพลังงาน การใช้พลังงานหมุนเวียน การใช้รถโดยสารสวัสดิการภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อลดปริมาณการปล่อยแก๊สเรือนกระจกจากแหล่งปล่อยหลัก มิติป่าไม้และพื้นที่สีเขียว โดยการประเมินความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากพื้นที่ป่าไม้ และเพิ่มพื้นที่อันเป็นการเพิ่มศักยภาพในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ มิติการทำเกษตร โดยการสนับสนุนเกษตรแบบแม่นยำ การใช้ปุ๋ยสั่งตัด การงด การเผา เพื่อเตรียมพื้นที่การเกษตรกรรม วิธีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง การทำนาที่ยั่งยืน มิติขยะและน้ำเสีย โดยการลดปริมาณขยะที่แหล่งกำเนิด การคัดแยกขยะเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน รวมทั้งการลดปริมาณการเกิดน้ำเสีย การปรับปรุงเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสีย และสิ่งสุดท้ายนะคะ คือการร่วมมือของคนในมหาวิทยาลัย เพื่อลดการปลดปล่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเรา หันกลับมารักโลกกันเยอะๆนะคะ
พร้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นคนนำดำรงให้ชาติคงอยู่พัฒนาไปชั่วกาล